มาแล้วมาแล้วหนังสติ๊กจัดมาแล้วหนึ่งแต้มครับ แต้มแรกสวยงามไหมครับ หวานเจี๊ยบเลยนะทุกคนนี่ ผลงานหนังสติ๊ก สวยงาม หัวเขียวปี๋เลย หวานเจี๊ยบนะคนดูดิ ใสปิ๊ง ยอด หนังสติ๊กจัดมาอีกแล้วครับนะคน นี่หนังสติ๊กจัดมาอีกแล้ว จากยิงผิดยิงถูก แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง นี่ เป็นไง สวยงามครับ สวยงามนะคน นี่หนังสติ๊กไม่อดตายครับ สวยงาม เยี่ยม สวัสดีครับนะคน วันนี้เราก็อยู่ที่คลองตาเอี่ยมเนาะ นี่เราอยู่ที่คลองตาเอี่ยมนะ คลองตาเอี่ยม ข้ามคลองตาเอี่ยมเนาะ ปลาล่องเยอะมาก แต่มันมีแต่ตัวเล็กครับ วันนี้ไม่รู้จะทำยังไง ยิงไม่ค่อยถูกเหมือนกันครับวันนี้ โอ้ย ยิงยังไงก็ยิงไม่ถูก เอ้า ตามลุ้นตามชมกันครับ ว่าเราจะหมานไหม คลองตาเอี่ยมวันนี้ ปลาล่องเยอะมาก ไปตามลุ้นตามชมกันเลยครับ มาแล้วมาแล้วหนังสติ๊กจัดมาแล้วหนึ่งแต้มครับ แต้มแรกสวยงามไหมครับ หวานเจี๊ยบเลยนะทุกคนนี่ ผลงานหนังสติ๊ก สวยงาม หัวเขียวปี๋เลย หวานเจี๊ยบนะคนดูดิ ใสปิ๊ง ยอด หนังสติ๊กจัดมาอีกแล้วครับนะคน นี่หนังสติ๊กจัดมาอีกแล้ว จากยิงผิดยิงถูก แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง นี่ เป็นไง สวยงามครับ สวยงามนะคน นี่หนังสติ๊กไม่อดตายครับ สวยงาม เยี่ยม นี่ครับนะคน ในที่สุดเราก็ยิงถูกครับ นี่ มาอีกแล้ว แต้มสาม แต้มสามครับ นี่นะคน แต้มสาม สวยงาม หวานเจี๊ยบผลงานหนังสติ๊กครับ นี่ลอกติดแขน สวยงามครับ อันนี้คลองตาเอี่ยมนะ อยู่ที่คลองตาเอี่ยม แต้มสามครับ วันนี้ สวยงาม ยังพอได้ครับ หมานเหมือนเดิม ไปลุ้นกันต่อครับ ไปชมกันต่อว่าเราจะมีผลงานเพิ่มไหม ไปเลยครับ นะคน แต้มที่สี่มาแล้ว นี่ ผลงานหนังสติ๊ก ไม่อดตายแน่นอนครับนะคน ผลงานหนังสติ๊ก หนังสติ๊กจัดให้ครับ สวยงาม สายสวยหัวเขียวเลย สุดยอดครับนะคน หวานเจี๊ยบหนังสติ๊ก สุดยอด คนนี่นะคนแต้มที่ 5มาแล้ว เสียอย่างเดียวปลาเล็กมันเยอะเกินครับ ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีเลยนี่หนังสติ๊กผลงานหนังสติ๊ก หมายคลองเล็กๆครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ คลองพอดีพอดีเนาะนี่ แต้ม 5แต้มที่ 5ครับ สวยงามนู่น สะพานที่เรายกยอเมื่อวานนี้นี่นะ หาคนนี่ ยอดแก้วหนังสติ๊กจัดอีกแล้วแต้มที่ 6มาแล้วครับนะคนนี่ ใสสวยเลย ยิงเข้ามุมปากครับนี่ ไม่รอดครับอยู่ลงคางเลยเรียบร้อยเกือบไม่ได้กินครับสุดยอดหนังสติ๊ก สวยงามแต้มที่ 6แต้มที่ 6ใสปิ๊งพี่น้อง แก้ว ของเล็กๆแบบนี้หนังสติ๊กจัดให้ครับนี่ ปลาขึ้นเพียบ ยอดครับนะคนเยอะมากแก้วครับวันนี้ นะทุกคน ไปชมแต้มที่ 7กันเลยครับ แต้มที่ 7กำลังมาครับนะคนเนาะ เดี๋ยวผมนะนี่เลยครับ แต้มที่ 7เรานี่ครับ นี่ดิ้นหนาวๆเลย ผลงานหนังสติ๊กครับนี่ สวยงาม โอ้ยกว่าจะเจอแต่ละตัว โอ้ยหายากมากเลยครับไซส์นี้ สุดยอดหวานเจี๊ยบครับนะคนนี่ สวยงามปลากำลังมาครับนี่ ปลาเยอะอยู่นี่ สวยงามตามลุ้นกันต่อครับ แต้มที่ 9มาแล้วแต้มที่ 9มาแล้วสวยงามครับนะคนนี่ คักคักคักพี่น้องปลาหลายแห่งยิ่งมาถือครับ ปลาหลายคักแห่งยิ่งมาถือพี่น้องเอ้ยตายตาย แต้มที่ 9แต้มที่ 9พี่น้องมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับปลา โอ้บ่ย่านหนดคนพี่น้องหลายคักหลายแน่ ลุ้นกันต่อครับ นะคนแต้มที่สวยมาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับนี่ แต้มที่สวยมาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับนะคน สวยงามครับสวยงาม โอ้ยยิงยังไงก็ยิงไม่ถูก เงือดหลายวันนี้เป็นยังไงไม่รู้ครับนะคน โอ้ย เอาตามลุ้นตามชมกันครับนะคนไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆหวานเจี๊ยบ เนี่ยน่าทุกคนเลย ปลากระหลายหลายมันจะตัวงามไหมพี่น้อง เฮายิงบ่ถือเองครับ โอ้ยหนังสติ๊กได้ผลงานหนังสติ๊กได้พี่น้อง ผลงานบางส่วนเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ สวยงามคักขนาดละพี่น้องนี่ งานหนังสติ๊กเด้อนี่นี่ งามคักนี่ดิปลาหลายหลายยิงบ่ถือไงเนาะ นี่ สวยงามอีดีสวยงามอีดีหมายเฮาก็คักพวกวันหนังน้อง หมายเฮาก็นี่เนี่ย เป็นคลองเนาะ ริมคลองเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ โอ้เสียดายคักยิงปลาบ่ถือ โอ้ย ลุ้นต่อลุ้นต่อพี่น้อง หาคนปลาทูก็มาครับ ปิดท้ายได้สวยครับปิดท้ายได้สวย ปลาทูครับปลาทู ยอดไหมครับนี่ ปิดท้ายได้สวยครับ ในเวลากลับแล้ว เจอปลาทูเสยพี่น้อง <laughs> ดูนี่หมายเรา เป็นแถววัดหล่อครับแถวคลองตะเอี่ยมแถว คลอง สกัด40นี่ครับ เป็นหมายคลองไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับคลองที่เรามายกยอแล้วครับนะฮะคนนี่ คลองที่เรามายกยอแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ ยาวไปถึงโน่นเลย รถคู่ใจเราก็ตัวนี้แหละครับ เนี่ยครับรถคู่ใจเรา ปลาขึ้นเยอะครับวันนี้ ขึ้นเยอะครับ แต่เรายิงไม่ถูกเองเนาะ ฝีมือเป็นยังไงไม่รู้ รู้สึกว่าฝีมือห่วยมากครับวันนี้ นะครับ ไปตาม ส่งผลงานที่บ้านเลยนะครับไปเลยครับกลับบ้านแล้วแก้วหนังสติ๊ก สวยงาม โอ้ยโอ้ยดีดหน้าเลย ครับนะคน รถห้างตอนนี้รถห้างน้ำมันไม่ลงครับ <laughs> นะคน ตอนนี้น้ำมันไม่ลงครับน้ำมันไม่ลง รถห้างกลางทางแล้วพี่น้อง ติดแต่บิดไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ย บิดแต่ติดไม่บิดติดแต่บิดไม่ขึ้นเนาะน้ำมันไม่ลงครับน้ำมันไม่ลง โอ้เหนื่อยเลยพี่น้องรถห้างกลางทางปลาก็จะเน่าเพราะปลาแล้ว เฮ้ยจะทำยังไงเดี๋ยวบอกให้ แฟนเอารถใหญ่มาใส่แล้วครับนะคน โอ้เหนื่อยเลย รถกระห้าง เฮ้ย ไป รถกระห้างเรานะคนนี่ รถห้างนี่พี่น้อง <laughs> เก่ากึกรถเก่ากึกนะคน เก่ากึกเลย เก่ากึกน้ำมัน มัน เหมือนกับน้ำมันมันลงไม่สม่ำเสมอครับนะคน โอ้ยตาย ครับ เดี๋ยวรอสักพัก น่าจะมาครับ เฮ้ยจะสรุปผลงานได้หรอปลาก็จะเน่าแล้วมีกลิ่นแล้วนะคน เอา ไปแล้ว รอครับรอแฟนมารับครับนะคน ครับนะคน ทีนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วรถ ก็วูบเนาะรถห้างพี่น้องรถเก่า ห้างแล้ว รถก็ห้าง น้ำมันไม่ลงครับ น้ำมันเหลือน้อยมันก็เลยไม่ดูดเป็นอะไรไม่รู้เราต้องไปเปลี่ยนสายน้ำมันใหม่ครับ เอาสรุปผลงานกันเลยครับนะคนนะครับนี่ ผลงานหนังสติ๊กเราเนาะนี่ หนังสติ๊กลอกติดแขนเนาะ นี่หนังสติ๊กเราก็เหมือนเดิมนะครับ หนังสติ๊กเรานี่ ใช้หนังสติ๊กครับอันนี้ นี่ปลาก็เปลี่ยนสีแล้วนะคน เริ่มมีกลิ่นแล้ว ไม่ได้เอาถังแช่ไปก็อย่างนี้แหละครับนะคนนี่ เราก็ได้ปลาช่อนใหญ่มาหนึ่งตัวครับนี่ ปลาช่อนใหญ่ นี่ ครับมีกี่แต้ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 16 16 แต้มครับนะคนนี่ ตัวนี้ก็ยังไม่ตายนะ นี่ตัวนี้ก็ได้ใหม่ก็หลายตัวอยู่ตัวใหญ่ๆเป้งๆก็มีนี่ครับ นี่ตัวใหญ่เป้งๆนี่ นี่ครับ นี่ ตัวใหญ่ก็เปลี่ยนสีนะครับ อย่างนี้แหละใส่ถุงเนาะ มันก็ อย่างนี้นะครับนะคนเราไม่ได้เอาถังแช่ไป เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปหายิง ว่ามันจะขึ้นขนาดนี้ ยิงเป็นร้อยครับ ยิงเป็นร้อยได้เท่านี้แหละครับนะคนนี่ ยิงจนเมื่อยมือครับ ยิงปลาไม่ค่อยถูกเลยวันนี้ เหนื่อยมาก ยิงปลายังไงไม่รู้ ไม่ค่อยถูกเลย ฝีมือตกมากครับวันนี้ ไม่พอใจเลย ไม่พอใจผลงานเลยวันนี้ ยิงเป็นร้อยได้ปลาแค่16แต้มครับ โอ้ ร้อยกว่าแล้วมั้งผมว่าวันนี้ นะครับนะคนยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ love ๆทุกแรงใจครับ เจอกันคลิปหน้าครับ หนังสติ๊ก สวยงามเสมอครับหวานเจี๊ยบ